ตัวของเรานะครับ
สวัสดีเจ้าท่านผู้ชมทุกท่าน วันนี้โบวี่จะพาท่านผู้ชมไปชมบรรยากาศพิธีปาราวนาตั๋วลดละเลิกอบายมุขของบริษัทนิ่มลีสซิ่งจำกัดเจ้า ในปี 2563 จัดขึ้นที่วิหารศรีวิชัยยานุสรณ์หรือโฮงหลวงข่วงครูบานะเจ้าจังหวัดเจียงใหม่
สำหรับบริเวณนะครับที่เราได้ทำการจัดงานนะครับโครงการอธิษฐานจิตลดละเลิกอบายมุขประจำปี
บริษัทของเฮาเล็งเห็นความสำคัญของโครงการนี้ เพื่อช่วยส่งเสริมพนักงานให้เป็นคนดีต่อสังคมและต่อครอบครัวให้มีความสุขเจ้าภายในงานจะเป็นอย่างไรตวยกันมาผ่อเลยนะเจ้า
2563 นะครับที่ พี่น้องทุกท่านนะครับ ซึ่งวันนี้ บอกว่าจะเป็นพี่น้องจากนิ่มลิสซิ่งเองนะครับ หรือว่าพี่น้องที่จะมาจาก ละเลิกอบายมุขนะครับ ประจำปี 2563 นะครับน้องอันบอกว่าจะเป็นปีนี้หรือว่าทุกๆปีที่ผ่านมานะครับ
ทุติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิ
สังฆังอภิปูชยามะ ติสรเนนะสหปัญจศีลานิยาจามะ
นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ ทักขิณังปะทักขิณังมโนกัมมังปะณิธิเต
ปะทะมังคะลังนัตถิเมสาลานังอัญญังธัมโมเมสาลานังวะลังเอเตนะ
เรื่องสำคัญที่วันนี้นะเอามาเลิก เหล้าเผาบุหรี่นะมันเป็นสิ่งนิมิตที่นะนี่ดีมากเลย ที่ไหนถึงแบบปะเต่าถ้าเรา ชนะใจอื่นนะปะเต่าชนะใจตัวเก่าเนอะชนะใจตัวเก่านี่มันชนะยากขนาดเลยนะแต่ถ้าใครชนะได้คนนั้นก็สุดยอดนะ ใหญ่ๆที่เลิกได้ก็เพราะชนะใจตัวเก่าเราต้องทำได้เนอะฝากไว้ทุกคนเอาละสุดท้ายนี่ก็ขอให้หมู่เฮาเนาะให้จงโชคดี ให้เลิกทุกอย่างแล้วสิ่งดีๆจะเข้ามาในชีวิตเรา ยิ่งยิ่งขึ้นเนอะ
ข้าพเจ้า จึงขอปฏิญาณ ต่อองค์พระธาตุดอยสุเทพ และครูบาเจ้าศรีวิชัย ข้าพเจ้า จะเลิกสูบบุหรี่ เลิกดื่มสุรา รวมทั้งของมึนเมาทุกชนิด และสิ่งเสพติดทั้งหลาย เพื่อประโยชน์ต่อตัวข้าพเจ้าเอง ครอบครัวและสังคม ตั้งแต่บัดนี้ เป็นต้นไป
ตั้งแต่บัดนี้เป็นต้นไป
สาธุ
สุมุทิตังสุขโนสุโมโหโตจะสุหิตังธัมมจาริสุปะ กายกัมมังปะทักขินังมะโมเลสักยานัง วัฒโนเอวัง ตังสุโหติตังสุขโนสุโมโหโตจะสุ
น่าจะมาจากทุกที่เนาะ
มาจากทุกแห่งหน
ตอนนี้ทาง เฮียใหญ่นะครับดร.อุทัศน์ชีวิตสดานนท์ท่านประธานกรรมการบริษัทนะครับพร้อมกับท่านรองกรรมการผู้จัดการใหญ่และผู้บริหารทุกท่านนะครับขอได้ เนาะได้ยมงคลกับตนกับหัว มาร่วมตะวัน วันนี้
และกำลังใจ
ตูรถลงมาปั๊บลงมาพร้อมกับ
รอยยิ้ม
นั่นนะครับสิ่งที่บริษัทของเรา ตรงนั้นแล้ว
ค่ะ ชื่อชฎาพรเจริญศิลป์ชื่อเล่นชื่อแตงกวาค่ะ อยู่ฝ่ายการตลาดค่ะ วันนี้ก็รู้สึกว่า ได้มาทำกิจกรรมลดละเลิก ก็เป็นกิจกรรมที่ดีค่ะ ทั้งต่อตัวเองแล้วก็ส่วนรวมทั้งสุขภาพ หลาย ๆ อย่างค่ะ ก็รู้สึกว่ามันมีประโยชน์ค่ะแบบไม่เคยเห็นบริษัทไหนมีกิจกรรมดีๆแบบนี้ค่ะ
ผมนายอภิสิทธิ์วงน้อยครับ นักศึกษาฝึกงานจากมหาวิทยาลัยราชภัฏเชียงใหม่ครับ
นำทีมนะครับบอกว่าจะเป็น
ก็วันนี้ก็รู้สึกภูมิใจที่ได้มาร่วมงานพิธี เทเหล้าเผาบุหรี่กับ บริษัทนิ่มลีสซิ่งจำกัด
วันนี้เพิ่งมาเจ้ากัน
เจ้า
วันนี้ตะแวน
ผมนายไตรภพพลธรรมนะครับ นิสิต
กันเต็มนี่ละ
ฝึกงานจากม.พะเยานะครับ ก็รู้สึกดีใจครับที่ได้เข้าร่วมโครงการ ลดละเลิกของ นิ่มลีสซิ่งครับผมที่ ลดละเลิกเหล้าและบุหรี่ ด้วยครับผม
ค่ะชื่อน้องนุกนะคะจากนิ่มที่เสียงรถยกเจ้าก็ความประทับใจของงานนี้ก็คือเรา จะได้มา พบปะหลาย ๆ คนตัวนะคะ และแถมอย่างหนึ่งเราจะได้ตั้งจิตเนาะว่าเราจะลดละเลิกอบายมุขต่าง ๆ นะคะ เพื่อสุขภาพเนาะแล้วก็เพื่ออะไรอย่างต่าง ๆ ของเราตัวเองเจ้า
ชื่อนางสาวอรุณีรัตน์เมืองมูลนะเจ้าหรือน้องเนยเจ้ามาจากนิ่มซีเสียงรถยกค่ะ วันนี้ก็ดีใจเจ้าที่ทางนิ่มลิสซิ่งเปิ้ลมีกิจกรรมแบบนี้เนาะก็คือ ส่งเสริมให้คนงานพนักงานนะเจ้าลดละเลิกอบายมุขนะเจ้าก็รู้สึกดีใจเจ้าขอบคุณเจ้า
เจ้าก็ได้เสร็จสิ้นไปแล้วนะเจ้าสำหรับพิธีลดละเลิกอบายมุขประจำปี 2563 ซึ่งเป็นอีกหนึ่งโครงการของบริษัทนิ่มลีสซิ่งจำกัดของเฮาที่ช่วยส่งเสริมให้พนักงานของเฮาเป็นคนดีของสังคม เพื่อตัวเองและเพื่อคนรอบข้างที่คุณฮักเจ้า แล้วกลับมาพบกับกิจกรรมดีๆของบริษัทนิ่มลีสซิ่งกันใหม่ในปีหน้านะเจ้า ปีนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนนะเจ้า สวัสดีเจ้า
9:40 น.